ผ่านไปไม่ช้าพระพุทธองค์เสด็จมาอนุโมทนาวิมุตติธรรมมีพระสาวก ติดตามเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นงามตาสามเณรก็มาล้วนแต่สาวกอรหันต์ พระพุทธเจ้า หลายองค์ที่ทรงหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเยือนพระอาจารย์มั่น คืนนี้องค์นี้คืนนั้นองค์นั้นเวียนกันทั้งพระสาวกของท่านพร้อมกันมาโมทนา ในพระโอวาทที่ประทานให้มาโดยส่วนใหญ่มีใจความว่าทราบว่าเธอพ้นทุกข์ อนันตทุกข์เหมือนลูกโซ่ที่ถูกทำลายจนพบทางสว่างสวัยสิ้นเยื่อขาดใยภพชาติแห่งตน จากเรือนจำแห่งวัฏวนสิ้นสุดหลุดพ้นห่างไกล อันสัตว์ในโลกทั้งหลายล้วนพากันติดใจไม่คิดว่ายแหวกออกมา มัวเพลิดมัวเพลินอยู่ในกิเลสตัณหาเหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันคลาย เหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันหาย ธรรมของเราตถาคตเป็นเช่นยาถึงจะดีและมีคุณค่า แต่คนทั้งลากลับพากันเมินชนายแม้ยาจะดีเท่าไร ไม่มีช่วยได้ดอกนา คงเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยใหญ่นานาไรจุดหมายปลายทางเลยว่ามาสิ้นสุดตรงไหน ไม่ว่าตถาคตนี้จะมีเพิ่มอีกเท่าใดกิเลสตัณหาภายในใจคงไม่เหือดหายเที่ยงแท้แน่นอน ถ้าไม่รับธรรมช่วยถอดถอนแน่นอนสิ้นทางบรรเทา มี แต่นับวันนับเช้า เหมือนดังไฟแผดเผาเรารุมสุมอยู่ตลอดเวลา ตายเกิดมีทุกข์ติดมาก็เป็นแผ่นมั่นคงแน่นหนาทั้งก่อกวนยั่วยวนทุกท่า เชื้อไฟกิเลสตัณหาพาลงพะวงเรื่อยมาอุราลงปลื้มลืมตนแม้นรับธรรมใส่กมลบำเพ็ญต้องพ้นทุกสักวัน แม้รับธรรมใส่กมลต้องหมดสิ้นทุกสักวัน อันนักปราชญ์ฉลาดอาถรรพ์ไม่นิ่งนอนเนิ่นนานดักดานหลงผิดติดจอดจม
เราตถาคตทราบว่า เธอพ้นโทษจากอนันตรทุกข์ในที่คุมขังแห่งเรือนจำของวัฏทุกข์ จึงได้มาเยี่ยมอนุโมทนา สัตว์โลกจำนวนมาก ไม่ค่อยมีผู้สนใจกับทุกข์ที่เป็นอยู่กับตัวตลอดมาว่าเป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายจิตใจเพียงใด สัตว์โลกอาภัพเพราะโรคกิเลสตัณหาภายในใจเบียนเบียดเสียดแทงทำให้เป็นทุกข์แบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อใด ที่นี่เธอเห็นพระตถาคตอย่างแท้จริงแล้วมิใช่หรือ พระตถาคตแท้คืออะไร คือความบริสุทธิ์แห่งใจที่เธอเห็นแล้วนั่นแหละ ที่พระตถาคตมาในร่างนี้มาในร่างแห่งสมมุติต่างหาก เพราะพระตถาคตและพระอรหันต์อันแท้จริงมิใช่ร่างแบบที่มากันนี้ นี่เป็นเพียงเรือนร่างของตถาคตโดยทางสมมุติต่างหาก
พระอาจารย์มั่นกราบทูลว่า
ข้าพระองค์ทราบพระตถาคต และพระสาวกอรหันต์อันแท้จริงไม่สงสัย ที่สงสัยคือพระองค์ทั้งหลายกับพระสาวกท่านที่เสด็จไปด้วยอนุปาทิเสสนิพพานไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่เลยแล้วเสด็จมาในร่างนี้ได้อย่างไร
พระพุทธเจ้าตรัสว่า
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง แม้มีความบริสุทธิ์ทางใจด้วยดีแล้วแต่ยังครองร่างอันเป็นส่วนสมมุติอยู่ ฝ่ายอนุปาทิเสสนิพพาน ก็ต้องแสดงสมมุติตอบรับกัน คือต้องมาในร่างสมมุติซึ่งเป็นเครื่องใช้ชั่วคราวได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นอนุปาทิเสสนิพพานด้วยกันแล้ว ไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่ ตถาคตก็ไม่มีสมมุติอันใดมาแสดงเพื่ออะไรอีก ฉะนั้นการมาในร่างสมมุตินี้จึงเพื่อสมมุติเท่านั้น ถ้าไม่มีสมมุติเสียอย่างเดียวก็หมดปัญหา พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องอดีตอนาคต ก็ทรงถือเอานิมิตคือสมมุติอันดั้งเดิมของเรื่องนั้นๆเป็นเครื่องหมายให้ทราบ ดังที่เราตถาคตนำสาวกมาเยี่ยมเวลานี้ก็จำต้องมาในรูปลักษณะอันเป็นสมมุติดั้งเดิม เพื่อผู้อื่นจะพอมีทางทราบได้ว่า พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆพระอรหันต์องค์นั้นๆมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นๆถ้าไม่มาในรูปลักษณะนี้แล้วผู้อื่นก็ไม่มีทางทราบได้ เมื่อยังต้องเกี่ยวกับสมมุติในเวลาต้องการอยู่ วิมุตติก็จำต้องแยกแสดงออกโดยทางสมมุติเพื่อความเหมาะสมกัน ผู้ทราบวิมุตติอย่างประจักษ์ใจแล้ว จึงไม่มีทางสงสัยเรื่องวิมุตติแสดงตัวออกต่อสมมุติในบางคราวที่ควรแก่กรณี และทรงตัวอยู่ตามสภาพเดิมของวิมุตติไม่แสดงอาการ ที่เธอถามเราตถาคตนั้นถามด้วยความสงสัยหรือถามพอเป็นกริยาแห่งการสนทนากัน
ท่านกราบทูลว่า
ข้าพระองค์มิได้มีความสงสัยทั้งสมมุติและวิมุตติของพระองค์ทั้งหลาย แต่ที่กราบทูลนั้นก็เพื่อถวายความเคารพไปตามกิริยาแห่งสมมุติเท่านั้น แม้พระองค์กับพระสาวกจะเสด็จมาหรือไม่ก็มิได้สงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อันแท้จริงมีอยู่ณที่แห่งใด แต่เป็นความเชื่อประจักษ์ใจอยู่เสมอว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต อันแสดงว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มิใช่ธรรมชาติอื่นใดจากที่บริสุทธิ์หมดจดจากสมมุติในลักษณะเดียวกันกับพระรัตนตรัย
พระพุทธเจ้าตรัสว่า
การที่เราตถาคตถามเธอ ก็มิได้ถามด้วยความเข้าใจว่าเธอมีความสงสัย แต่ถามเพื่อเป็นสัมโมทนียธรรมต่อกันเท่านั้น
ทั่วเขตทั้งในพงดงดอยเขาไพรใหญ่น้อยทยอยสอนธรรม ชาวป่าชาวเขาที่อยู่ตามแก่งผาป่างามเขตข้ามห่างไกล คราวหนึ่งธุดงค์ตรงไป ถึงหมู่บ้านชาวเขาชาวไร่ พักอยู่ห่างๆไม่ไกลไม่ไกลชาวตรูอารุโนไทยเข้าไปบิณฑบาต พวกชาวเขาเห็นแล้วให้ประหลาดเขาถามว่าบิณฑบาตต้องการอะไร มาบิณฑบาตข้าวตอบเขาไปทันใดเขาไม่เข้าใจว่าข้าวสุกหรือข้าวสาร ข้าวสุก คือสิ่งที่ต้องการมิใช่ข้าวสารเขาจึงเข้าใจ ใส่ข้าวสุก ให้ท่านไป กับข้าวอะไร ไม่มีทางนั้นฉันข้าวเปล่าอย่างเดียวอยู่นานแถมบางวันไม่พอกล้ำกลืนเขาไม่พอใจและไม่เลื่อมใสเป็นพื้นครั้นอยู่มาหลายวันคืนเขาคงคิดเกรงโพยภัยหัวหน้าพวกเขาจึงนัดประชุมโดยไวประกาศให้ทราบโดยทั่วไปถึงอันตรายที่น่ากลัว ขณะนี้ที่เห็นมีเสือเย็นสองตัวอย่าไว้ใจท่าทางน่ากลัวเราอย่ามัวนอนใจ ค่ำคืนวันนั้นท่านนั่งภาวนาก็รู้เด่นดังเห็นด้วยตาเหมือนมาได้ยินไกลๆเขาว่าท่านเป็นเสือเย็นแฝงมาทำลายท่านสลดใจมากมายเหลือขนา ถ้าหากเราหนีไปหายลับก็กลัวบาปจะหาบหามชาวป่า แม้พบชาติใหม่ไม่ก่อกำเนิดเกิดมากลายเป็นสัตว์เป็นเสือนานาเพราะความคิดพาเป็นไป ด้วยเมตตาธรรมเลิศล้ำนำให้ท่านจึงยังไม่ยอมหนีไกลทิ้งไปไม่มาอาทร จะอยู่อนุเคราะห์เขากลับใจได้ก่อนจากนั้นจึงผันผ่อนคอยสัญจรจากไป ขณะนั้นท่านพักอยู่ที่ชายเขาใต้ร่มไม้ห่างจากหมู่บ้านชาวเขาราวสองกิโลเมตรกับพระอีกองค์หนึ่งซึ่งติดตามท่านไปด้วยขณะที่เขากำลังประชุมประกาศเรื่องเสือเย็นให้ชาวบ้านทราบนั้นก็เป็นเวลาที่ท่านพระอาจารย์มั่นเข้าที่ภาวนาพอดีเรื่องที่เขาประกาศมาทั้งหมดท่านจึงรับรู้ได้ตลอดอย่างละเอียดท่านเกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งพอตื่นเช้าขึ้นมาท่านจึงรีบบอกกับพระที่อยู่ด้วยว่า
เมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขาประชุมประกาศกันว่าเราสององค์เป็นเสือเย็นที่ปลอมแปลงตัวเป็นพระมาหลอกลวงเพื่อให้พวกเขาตายใจ แล้วกลับทำลายชีวิตและทรัพย์สินเขาด้วยวิธีต่างๆ เขาจึงห้ามผู้หญิงและเด็กเข้าไปในป่านั้น แม้พวกผู้ชายจะไปก็ควรมีเพื่อนและเครื่องมือไปด้วย ด้วยเหตุนี้ เราสององค์ต้องอดทนอยู่ที่นี่ไปก่อนเพื่ออนุเคราะห์เขาซึ่งควรแก่สมณกิจที่พอทำได้ แล้วต่อจากนั้นจะไปที่ไหนก็ค่อยไปกัน
ฝ่ายหัวหน้าชาวบ้านพอประชุมแล้วก็บอกให้พวกผู้ชายครั้งละสามสี่คนมาคอยสังเกตการอยู่แถวบริเวณใกล้ๆทางจงกรมแบบไม่ให้คลาดจากสายตาครั้งละสิบ สิบห้านาทีเป็นประจำแทบทุกวันฉะนั้นการเป็นอยู่ของท่านทั้งสองที่เขาให้นามว่าเสือเย็นจึงลำบากอัตคัดมากอาหารบิณฑบาตก็ได้แต่ข้าวเปล่าๆบางวันรวมทั้งฉันน้ำด้วยก็ไม่พออิ่มเวลาฝนตกลมพัดแรงในตอนกลางคืนองค์ท่านทั้งบริขารก็เปียกตัวท่านหนาวสั่นเทาเหมือนลูกนกเพราะบริเวณนั้นไม่มีถ้ำผาพออาศัยได้เลย ตกตอนบ่ายๆก็มีพวกผู้ชายมาคอยเฝ้าสังเกตการอยู่เป็นประจำขณะที่พวกเขามาที่นั่นท่านกำหนดจิตเพื่อดูจิตของพวกเขาท่านก็รู้เรื่องราวความคิดของพวกเขาได้อย่างหมดว่าเขาคิดอะไรส่วนใหญ่เขาคอยจับพิรุธความผิดของท่านและกระทำเช่นนั้นอยู่เป็นเดือนๆท่านรู้อีกด้วยว่าคนในหมู่บ้านนั้นมีไม่กี่คนที่เป็นผู้คอยชักนำให้ชาวบ้านหลายคนเห็นผิดไปด้วยแต่ก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไม่พร้อมใจกันมาขับไล่ท่านให้หนีไปจากที่นั้น